สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ศูนย์รวมข้อมูลปากกาที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มีคลิปปากกามาฝากกันเช่นเคยนะคะ เพจปากกาแบรนด์เนมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับช่อง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ติดตามกันนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับแบบปากกาใหม่ๆนะคะ ทางทีมงานเรานะคะ เลือกสรรนะคะสำหรับตัวอย่างปากกาต่างๆนะคะนำมาฝากกันนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ ก็จะเป็นตัวปากกาเซตนะคะของแบรนด์ Artifact นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นปากกาคู่ดินสอนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ ชื่อรุ่นของเขาคือรุ่น Hallmark Matte Black นะคะ ตัวนี้นะคะแบรนด์ Artifact นะคะ รุ่น Hallmark เป็นด้ามสีดำนะคะ อะไหล่สีเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า Artifact นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ที่ตัวแหนบตัวนี้นะคะ ทรงตัวด้ามปากกานะคะ เป็นทรงแบบหมุนนะคะสำหรับดินสอนะคะ ก็เป็นทรงแบบหมุนเช่นกันนะคะ มาพร้อมกับแพ็กเกจกล่องนะคะ คอลเลกชันปัจจุบันนะคะ กล่องของ Artifact นะคะ ก็จะมาเป็นกล่อง ด้านนอกเป็นสีขาวนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านในเป็นกำมะหยี่สีแดงสดแบบนี้นะคะ สำหรับตัว ปากกานะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รุ่นของตัวนี้นะคะ เขาจะแถมมาเป็นปากกาหมึกดำนะคะ Made in เยอรมันนะคะสำหรับตัว ปากกาลูกลื่น Artifact นะคะ เราดูนะคะ น้ำหมึกของเขานะคะ จะเขียนลื่นเลยนะคะ สำหรับตัวหมึกนะคะ Artifact นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของอันนี้จะเป็นดินสอนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูในส่วนของขนาดความยาวตัวด้ามกันนะคะ สำหรับขนาดความยาวตัวด้ามนะคะของตัวปากกานะคะ อยู่ที่ 14.02 นะคะเซนติเมตรนะคะสำหรับดินสอนะคะ จะยาวกว่าเล็กน้อยนะคะ เพราะจะมีในส่วนของหัวดินสอตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะมีหัวติ่งออกมานิดนึงนะคะสำหรับดินสอจะอยู่ที่ 14.3 นะคะเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวความอ้วนนะคะ ด้ามนี้นะคะไม่ได้อ้วนมากจนเกินไปนะคะ ก็ขนาดพอเหมาะมือนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ 7.8 นะคะ ประมาณ 7.7 7.8 นะคะ มิลลิเมตรนะคะ ก็ขนาดปากกากับดินสอจะเป็น body เดียวกันนะคะ ในส่วนของตัวน้ำหนักปากกานะคะ ลองดู น้ำหนักของปากกานะคะ หน่วยจะเป็นกรัมนะคะ อยู่ที่ประมาณ 26.8 กรัมนะคะสำหรับตัวปากกา สำหรับดินสอ จะน้ำหนักน้อยกว่าปากกานิดนึงนะคะ อยู่ 26.58 นะคะ น้ำหนักที่แตกต่างกันนะคะ body เนี่ยเท่ากันนะคะ แต่ว่าตัวปากกาจะหนักกว่านิดนึง เพราะตัวปากกาจะมีหมึกนะคะสำหรับดินสอนี่ ไม่มีน้ำหมึกจะเป็นไส้ดินสอนะคะ สำหรับรุ่นนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวเซต Hallmark นะคะของแบรนด์ Artifact นะคะ เป็นปากกาคู่ดินสอนะคะ ก็สำหรับใครที่มองหาข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับปากกาที่เป็นของขวัญแล้วก็อยากได้เซตปากกาคู่ดินสอนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ Artifact Hallmark นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ มีคำถามนะคะ สามารถเม้นได้ใต้คลิปเลยนะคะ แล้วจะมาตอบนะคะ ทยอยตอบตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ